ดีเจมะตูมโพสต์เดือดถูกด่าลับหลังโง่ทำคุณบูชาโทษ ทำเอาสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวไปเลยค่ะเมื่อล่าสุดทำเอาเหล่าบรรดาขาเผือกทำงานหนักกันอีกแล้วหลังจากที่เห็นโพสต์ของดีเจมะตูมเตชินที่บอกเลยค่ะว่าอ่านแล้วสะดุ้งยิ่งกว่ากุ้งเต้นอีกค่ะเพราะไม่รู้ว่าเจ้าตัวหมายถึงใครที่บอกว่าใจดีช่วยเหลือแต่ลับหลังกลับถูกด่าว่าโง่แถมยังติดแฮชแท็กทำคุณบูชาโทษอีกด้วยค่ะ โดยดีเจมะตูมได้โพสต์ข้อความระบุว่าการที่มะตูมยอมใจดีช่วยเหลือหรือให้โอกาสอะไรใครก็ตามบอกตรงๆจากใจไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนเพราะทุกวันนี้ก็แสวงหาและขวนขวายด้วยตัวเองมาเหมือนกันครับแต่คนประเภทที่ตูมจะไม่ยอมให้อีกแล้วต่อจากนี้ก็คือคนที่ให้แล้วช่วยแล้วได้ใจต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างต่อหน้าขอบคุณน้ำมะตูมที่ช่วยแต่ลับหลังโธ่กะอีมะตูมแค่ตอแหลใส่มันก็โง่ช่วยแล้ว จริงๆไม่ได้คิดว่าตัวเองโง่นะครับแค่ช่วยใครได้ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ได้คิดว่าต้องมีบุญคุณต่อกันด้วยซ้ำแต่ถ้าช่วยแล้วคิดว่าโง่ไม่จริงใจต่อกันแค่มาหลอกใช้ผลประโยชน์ตูมก็แค่เอาตัวเองออกมาจากคนเหล่านั้นถือว่าศีลเราไม่เสมอกันแล้ว แต่ถ้ายังไม่หยุดพูดพาดพิงหรือแอบอ้างถึงตัวเราน่าจะรู้เหมือนกันใช่ไหมว่ามะตูมเวอร์ชั่นไม่ยอมให้คนเอาเปรียบเป็นประมาณไหนลองหาดูได้ครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับสิ่งตอบแทนเป็นสัจธรรมแต่การเป็นผู้รับแล้วคิดร้ายกับผู้ให้เพียงเพราะรู้สึกเหนือหรือฉลาดกว่าอันนี้เรียกสั้นๆสันดานนะครับแฮชแท็กทำคุณบูชาโทษครับ งานนี้สิ่งที่ดีเจมะตูมโพสต์จะหมายถึงใครหรือฟาดใครนั้นคงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงแถลงไขเองดีกว่าค่ะ